สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี มารับชมแปลงหน่อไม้อายุเก้าเดือน แปลงหน่อไม้อายุเก้าเดือนนี้ช่วงนี้ แปลงนี้จะทำนอกฤดูในช่วง ช่วงปีใหม่หรือช่วงเดือนพฤศจิกายน พฤศจิกาธันวาจะเริ่มทำ หน่อไม้ นอกฤดูแล้ว ฉะนั้นครับ เอฟ ซี ครับก็เลย เป็นแนวทางเอามาให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชม แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้ก่อนว่า เราจะไว้ลำในช่วงเดือนนี้ แปลงใหม่นะครับเฉพาะแปลงใหม่ส่วนที่แปลงยังยังเก็บ ขายอยู่เราก็ยังเก็บได้เรื่อยๆ สาเหตุที่ต้องไว้ลำแล้วก็เอาไว้ เอาไว้ ทำหน่อนอกฤดูก็เนื่องจากว่าหน่อเขายังมีน้อยอยู่ แล้วเราก็เก็บ เก็บไปด้วยแล้วก็ตัดแต่งไปด้วยครับ เอฟ ซี ครับ ให้ เอฟ ซี ดูแล้วก็ แล้วก็นึกภาพตามว่า นี่คือตอพันธุ์อยู่ตรงกลางเป็นบ่ครับ เอฟ ซี ตอพันธุ์อยู่ตรงกลางแล้วก็ มีหน่อหน่อแม่ ลำแม่มีมีอยู่หนึ่งหนึ่งลำที่เราเก็บ หน่อแล้วก็แต่งหน่อพยายามแต่งหน่อมาเรื่อยๆ จนถึงณตอนนี้ก็คือเราได้จังหวะพอดี พอดีแล้วก็เว้นระยะของหน่อไว้พอดี เว้นระยะของหน่อของก่อ ของ ของลำเอาไว้พอดี ที่มีความห่างกันด้วยความพอเหมาะพอดีประมาณหนึ่งคืบหนึ่งคืบ อะไรประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับนี่ให้ เอฟ ซี เขาได้รับชมแล้วก็เบิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือให้ เอฟ ซี สังเกตแล้วก็ดูว่า หน่อที่เราไว้ลำนั้น ต้องเกิดขึ้นมาจากความลึกเท่านั้น ส่วนลำที่เกิดมาตื้นเราก็จะหักไปขายหมดครับ เอฟ ซี เรา ไม่ใช่ว่าตอนนี้ที่เราไว้ลำแล้วเราจะไม่มีรายได้โมเมนต์เด้ครับ เอฟ ซี เราก็ยังสามารถสร้างรายได้ต่อไปเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ครับ เราก็ยังมีรายได้ไปเหมือนเดิม ก็คือเก็บหน่อขายไปเรื่อยๆแล้วก็ หน่อที่เราจะไว้ลำ ที่เขาเกิดมาแบบนี้เราก็ รีออกไปแบบนี้นะ นี่ตาแบบนี้ รีออกไปพร้อมเลยเพื่อ เพื่ออะไรครับก็เพื่อว่ามันจะได้ไม่รกรุงรัง แต่สำหรับคนที่ปลูกใหม่อย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรกับตาตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ อย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไร เพราะว่า ปล่อยให้เขามี มีลำเลี้ยงแบบนี้เสียก่อน นี่ครับให้อยู่กออยู่ประมาณนี้ก่อน พอเราได้ช่วง ที่ไว้ลำเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนี้ที่เหลือคือคือก่อนนี่แปลงนี้เราจะไว้ไม่เกินสี่ถึงห้าลำ ตรงนี้เราปีปีหน้าเราที่เราทำหน่อนอกฤดูเราก็ยังไม่เอาออกครับพี่เบิ่งแมงแข้งโอ้ยแมงแข้งหลายครับ นี่คือศัตรูตัวร้ายของหน่อไม้ครับพี่นี่ ออกแม่แพร่ลูกเต็มเลย เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าศัตรูตัวร้ายเวลาเวลาเพิ่นเหี่ยวใส่นะครับ เอฟ ซี หน่อไม้เราจะเป็นแบบนี้เลยนี่ สีด่างสีใหม่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือลักษณะของ การไว้ลำ คือไว้ลำไปเรื่อยๆแล้วเราก็สิเฮ็ดหน่อออกนอกฤดูในช่วงเดือนพฤศจิกา ฝาก เอฟ ซี กดติดตามแล้วก็ศึกษาคลิปข้อมูล ต่างๆจากคลิปไว้เมื่อถึงเวลา สวนไผ่อยู่สบายสิพา เอฟ ซี เฮาทุกคนเฮ็ดไผ่นอกฤดู ว่าจะมีขั้นตอนอะไรแบบไหนบ้าง คือแต่ละคลิปที่ลงไปมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาครับ เอฟ ซี นี่ครับ กอนี้ก็ไว้ประมาณนี้ส่วนกอนี้ก็ยังเอาไว้อยู่ประมาณนี้เหมือนเดิม ครับ เอฟ ซี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เรายังเก็บหน่อไม้ที่หน่อไหนที่เกิด ติดกันเกินไปหรือว่าเกิด ในความต้นที่ว่าความห่าง ไม่เหมาะสมเราก็ยังเก็บสามารถเก็บไปขายได้เหมือนเดิมไปไปเบิ่งทางนี้บัดนี้ นี่ครับ กอนี่เป็นกอติดเทอร์โบ เนี่ยครับ เนี่ยลักษณะของกอกอติดเทอร์โบความห่างของเขาเห็นบ่ครับ เอฟ ซี อันนี้จงเราได้ครับนี่ หนอนนี้ เอาไว้แล้ว หนอนนี้เขาเสียไว้ เนี่ยครับ เอาไว้เป็นลำแม่เพื่อที่จะทำหน่อ นอกฤดู นี่ครับ เราจะไว้ลำประมาณนี้ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชม คือความสวยงามแล้วก็ มันมันอยู่ในใจครับ เอฟ ซี เราเราทำเองแล้วก็ เราทำเองแล้วเรารู้ว่าเดือนไหนแล้วเราจะได้เงิน เดือนไหนเฮาสิมีรายได้จาก ไผ่สดิ้ง เราทำด้วย ทำด้วยใจแล้วก็ มันจะมีความสุขครับ เอฟ ซี มีความสุขได้ทำได้ได้ได้ดูแลแล้วก็ได้ได้รักษา และที่สำคัญก็คือได้เงินไปด้วยในตัว นี่ครับลักษณะแต่ละกอก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เอฟ ซี มองไปข้างบน สิเห็นไปแต่ละต้นแต่ละกอที่เฮาจงล่ำไว้ อีกประมาณสักสองเดือนครับ เอฟ ซี ใบก็สิคุ้มเบิด หญ้าก็จะไม่ค่อยเกิดแล้ว ปีหน้าเดี๋ยว ปีหน้าสิมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าหญ้าเฮาก็สิบ่ค่อยเหลือแล้ว เพราะว่าปีต่อไปปลายเพิ่นสิจอดกันแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นพุ่มแบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะโน้มลงมา ฝั่งนี้ก็จะโน้มไป ต่างต่างต่างลำต่างก่อต่างแถวก็สิโน้มมา ปกคลุมแสงแล้วก็ทำให้หญ้านั้นตายในที่สุด เนี่ยครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วก็ชี้แนะแนวทางต่างๆของไผ่สดิ้ง ว่าแต่ละสถานการณ์แต่ละช่วงเวลาแตกต่างกันยังไงแล้วเราก็ต้องทำกันยังไง เอฟ ซี แนมเบิง ถ้าเป็นช่วงทำหน่อนอกฤดูเนี่ยเห็นบ่ซ้ำนิ้วมือเลย นี่คือแหนงที่ออกหน่อ เขาก็เอาออกแบบนี้ครับ เราดึงออก แต่ถ้าเรายังปล่อยไว้ ถ้าเรายังปล่อยไว้นี่ครับ เอฟ ซี มันก็แข็ง แข็งแล้วที่นี่เราก็สิได้ใส่มีดเนี่ยครับสำหรับที่เป็นกอแล้วเด้อถ้ายังถ้ายังไม่มีลำแม่แบบนี้ครับ เอฟ ซี ห้ามห้ามลิตาในตอไอ้ลิตาแหนงในตอพันออก ห้ามเด้อครับ เอฟ ซี ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังปลูกหน่อไม้สดิ้งใหม่ จะอธิบายให้ฟัง คือถ้าผมมีเวลานะผมสิเข้าไปสวนไผ่ลุงสยามสิไปรีวิวเทคนิคต่างๆให้ เอฟ ซี เขาได้รับชมนำเพราะว่าที่ผ่านมา เอฟ ซี ลุงสยามได้ลีแหนงตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อย ก็คือเก้าเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ ถ้าเรามีต้นพันธุ์ที่ที่พอดีแล้ว ที่ที่สามารถสร้างสร้างแสงสร้างอาหารดึงสมบูรณ์ใบเขาสมบูรณ์แบบนี้แล้วเราถึงมาลิออกเด้อ เอฟ ซี ครับ แต่ถ้าต้นเลี้ยงน้องต่อไปยังไม่สมบูรณ์ ก็อย่าลิตาแหนงออกเป็นเด็ดขาด เพราะว่าตัวที่สร้างหน่อให้เราก็คือตัวนี้ครับ เอฟ ซี แหนงที่เพิ่นขึ้นมาพูยุนี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้นี่ที่เพิ่นขึ้นมานะห้ามเอาทิ้งเด็ดขาดห้ามอย่าพึ่งอย่าพึ่งไปซูนนะครับ เอฟ ซี ครับ อย่าพึ่งไปซูน <laughs> อย่าพึ่งเอาออก ปล่อยให้เพิ่นได้ได้เอ่อสร้างอาหารปล่อยให้เพิ่นได้ดึงอาหารต่อไปแล้วก็ได้สร้างหน่อขึ้นมาให้เฮาแบบนี้นี่หลายๆท่านว่าทำไมทำไมเพิ่งขึ้นได้หน่อเดียว เพิ่งขึ้นได้หน่อเดียวแล้วทำไมถึง ให้รีบหัก สาเหตุที่ที่สวนไผ่อยู่สบายแนะนำให้ เอฟ ซี รีบหัก ก็เพราะว่าจะได้แต่ง แต่งช่วง ช่วงขนาดของต้นพันธุ์ ตุหรือต้นแม่ที่จะเอาไว้สร้างหน่อในปีหน้า ถ้าสมมติว่าเฮาบ่แต่งหรือเฮาบ่หักนะ มันจะมีอยู่สองกรณีครับ เอฟ ซี ถ้าหนึ่งถ้าเราไม่หัก หน่อต้นแม่เขาจะขึ้นกันถี่เกินไปแล้วก็ ต่อไปหน่อจะขึ้นลำบากเพราะว่าหน่อก็จะขยายเป็นเล็กลง เพราะว่าอย่างว่าตีเพราะว่าหน่อเพิ่นเกิดอยู่ติดกันตาหน่อที่เกิดอยู่ติดติดกันแบบนี้ก็จะแซมกันขึ้นแล้วก็จะลำบาก แล้วก็จะไว้ลำหน่อก็จะไม่สวย แต่ถ้าเราหักไปด้วยแล้วก็ดูขนาดของ เอ่อเง่า ของต้นแม่เนี่ยนี่ต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เนี่ย ถ้าขนาดของเขาเราหักแล้วก็เราแต่งไปด้วยในตัวเราก็หนึ่งเราจะสบายเราจะได้ไม่ตัด ไม่ได้ตัด สองความกว้างของหน่อเนี่ยหน่อเขาจะขยายขึ้นมา ปีหน้าหน่อเขาก็จะออกหน่อใหญ่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เอฟ ซี คือการออกหน่อในปีหน้ารับรองเดี๋ยวจะอัปเดตให้ให้ดูตลอดอยู่แล้ว คือสมบูรณ์ เมื่อต้นคลิปนี่คือคือคือบอก เอฟ ซี ไว้ว่า ให้ เอาให้ให้ให้ ให้เหลือหน่อที่เขาลักษณะที่เขาเกิด จาก ที่ต่ำหมายถึงว่าเกิดจากลึกๆหน่อที่เกิดจากความลึก เอาไว้ทำต้นแม่เท่านั้น ทำไมถึงบอกว่า เอาหน่อที่มีความลึกไว้เอาต้นพันธุ์เท่านั้นนี่ครับนี่คือเกิดจากหน่อลึกอันนี้คือเกิดจากดินที่มีความลึก สาเหตุก็เพราะว่า เวลาลม เวลา เวลาลมมาหรือเขาหนักใบ เขา จะไม่ง่อย เขาจะไม่ล้ม เขาจะไม่หักเขาจะไม่ เขาสิบ่ถอนโค่นครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ถ้า เราไว้หน่อที่ตื้นเกินไป มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เห็นบ่ เพราะว่าอย่างว่าตีตาเพิ่นที่เกิดซ่อนกันไปเรื่อยๆนอขยับออกไปขยับออกไปแล้วทีนี้บังเอิญ ไม่ค่อยได้สังเกต ต้นนี้เกิดตื้นกว่า ทุก ทุกหน่อที่เราไว้ บาดนี้พ่อล่มมากพ่อเริ่มหนักใบนี่ เขาจะเริ่มหนักใบครับ เอฟ ซี พอเขาเริ่มหนักใบปุ๊บมันก็จะมีความหนักแล้วมันก็จะกองลงแบบนี้ มันสิกองใบลงแล้วก็หนัก แบบนี้แล้วก็สิเฮ็ดให้ ง่อยในที่สุดครับ เอฟ ซี มันนี่นะ มันสิง่วยในที่สุด เอาเว้าไทยแนบ อีสานแนบปนกันไป ก็หวังว่า เอฟ ซี เฮาสิ ได้รับความเข้าใจ ให้ เอฟ ซี สังเกตแต่ละกอที่เราไว้ต้นพันธุ์เอิญเอาไว้เอาไว้ลำแม่ ภาพตัดไปบ่หูเมียครับ เอฟ ซี ลืมเข้าบ่ได้เบิ่งหน้าจอ เว้าไปฝอยไปตั้งว่าบักโดนบักนั่น ฝอยไปจนว่ามาลืมเข้าเอา มาเบิ่งเวลามันคือ <laughs> ขาดหายไปเถอะเอาเริ่มใหม่บ่รู้ว่าจังใดเดี๋ยวจังไปตัดใส่ใหม่ครับ เอฟ ซี ก็คือเดือนนี้น่ะ เรา ปีหน้าที่ทำหน่อนอกฤดูนี่เราจะไม่แต่งเฮาสิบ่ได้แต่งลำเพราะว่าเฮาหักโตเฮาหักนอไปในตัว แต่งลำไปในตัวครับ เอฟ ซี ครับ นี่ ปีหน้า ลักษณะของกอก็จะอยู่ประมาณนี้ คือความห่างของต้นแม่ที่เกิดมาทำหน่อนอกฤดูก็จะอยู่ประมาณนี้ ปีหน้าเราก็จะไม่ได้แต่ง คือต่อไป จากนี้ก็คือ ตั้งแต่เดือนที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เดือนที่เก้าจะเข้าเดือนที่สิบเนี่ยครับ เอฟ ซี ภายในยังไม่ถึงปีเนี่ย สวนไผ่อยู่สบายก็ยังมีรายได้อยู่ตลอด แล้วก็คอยดูแลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หักแล้วก็สร้างรายได้ให้สวนไผ่อยู่สบายอยู่ตลอด แบบนี้ คือหลังปีนี้หลังจากนี้ไปเฮาสิบ่จง เราจะไม่เหลือหน่ออีกแล้วนะ คือเราจะไม่เอาลำแม่ไว้อีกแล้วก็คือเอาแค่นี้พอสำหรับปีนี้แล้วก็จะหักไปเรื่อยๆสร้างตาหน่อให้เขาแข็งแรง พอตาหน่อหมายถึงว่า ตาหน่อที่เราหักออกเนี่ยให้แข็งแรงหักไปเรื่อยๆ พอถึงที่จะทำนอกฤดูจริงๆครับ เอฟ ซี ตาหน่อตั้งข้างล่างก็จะแข็งแรงแล้วก็ จะออกหน่อให้เราในเดือนพฤศจิกาธันวามกรา ต่อไป คลิปนี้บ่รู้ว่าไปฮอดไสแล้วครับ เอฟ ซี เพราะว่าเว้าเว้าไปแล้วมันนั่น คลิปวิดีโอโดนตัด โดนตัดตอนไปขยายให้รับชมแมงแคงนั่นแหละ เบิ่งให้เบิ่งใหม่ก่อน นี่แมงแคง สู้ให้เบิ่งใหม่บ่รู้ว่าได้เห็นหรือบ่เห็น แมงแคง แมงแคงคืออุปสรรคนี่เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เป็นอุปสรรคหลักของหน่อไม้ เวลา เวลาหน่อไม้ออกหน่อ ครับ เอฟ ซี หน่อเขาจะกระด้างแล้วก็แข็งในที่สุด นี่ให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งว่าเราก็ยัง สามารถสร้างรายได้แล้วก็เก็บหน่อไปขายตัดแต่งกอไปในตัว ครับผม แต่ละช่วงเวลาสวนไผ่อยู่สบายจะมาอัปเดตแต่ละช่วงเวลาให้ เอฟ ซี ได้รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนไผ่อยู่สบายได้นำเสนอ คลิปที่มีสาระและก็เรื่องราวที่ดีๆฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับสวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ